ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงข่าวดีเกี่ยวกับการแจกตำนานฟรีทุกคนหรือว่าแจก EPIC ฟรีฉลองปีใหม่อะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีข่าวสารยังไงกันบ้าง เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับว่าตอนนี้ก็คือใกล้ช่วงปีใหม่แล้วนะครับ ก็ถ้าเราย้อนไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตัวเกมทุกคนได้มีการแจกตำนานฟรีหรือว่าแจก EPIC ฟรีฉลองปีใหม่ในทุกคนก็ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าหน้าตาของตำนานที่มีการแจกฟรีของปีที่แล้วนะครับเป็นใครกันบ้างก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาโกฟานบัตเทนครับทุกคนปีเตอร์ชไมเคิลนะครับผมคาร์เลสปูโยนะครับชาบีอลอนโซทุกคนคาฟูนะครับ ฟานเดอร์ฟาร์ครับทุกคนแล้วก็มีตัวใหม่ของบาเยิร์นนะครับชินจิคากาวะคนฟิลิปโปอินซากินะครับผมลิซาลาซูแล้วก็ชินจิโอโนะนะครับ ก็ตอนนั้นนะครับที่ตัวเกมไม่มีการแจกฟรีไปนะครับทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและในส่วนของปีนี้ทุกคนก็ได้มีการหลุดข้อมูลออกมาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าน่าจะมีการแจกฟรี EPIC เพิ่มเติมอีกเช่นกันนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีการแจกฟรีในรูปแบบไหนคนแต่ว่าน่าจะมีการแจกฟรีอยู่แล้วนะครับสำหรับการฉลองปีใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามีการแจกฟรีนะทุกคนน่าจะเป็นตำนานตัวเก่าๆทุกคนหรือว่า EPIC ตัวเก่าๆนะครับก่อนอื่นก็เรามาไล่เรียงตัวใหม่ๆกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับตัวใหม่ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาคือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟานเบเคนบาเออร์ทุกคนคาวไฮรูมินิเก้นะครับโลธามัตเทอุสนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายคนลิซาลาซูนะครับ แล้วก็ยวนคราฟทุกคนริวัลโดนะครับอันนี้คือหน้าตาของตำนานที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ และต่อเนื่องคือนี่ทุกคนหลุยส์กาซีระบบอีริกคันโตนานะครับ ปีเตอร์ชไมเคิลครับทุกคนดูไว้ยอระบบชินจิคากาวะนะครับไบอันร็อบสันรุดฟนิเตอรอยผมราอุลกอนซาเรสนะครับผมซาโมราโนและก็เดวิดแบ็คแฮมนะครับ ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่านี้คือพวกตำนานใหม่ๆที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามานะครับ และก็ยังมีอีกทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้คือตำนานใหม่ๆทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น โรนัลดินโญ่ทุกคนมาดินี่นะครับมิลิโต้ทุกคนต่อด้วยลุงเบิร์กครับทุกคนเปอร์ตีนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็ ทุกอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ทุกคนหรือว่านักเตะที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นนักเตะที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาใหม่หลังจากการอัปเดตล่าสุดนะครับ ซึ่ง แน่นอนครับว่าจะไม่มีการแจกฟรีอยู่แล้วนะครับสำหรับนักเตะพวกนี้นะครับ ผมเองก็หยิบยกมาให้ทุกคนดูกันก่อนเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าถ้าจะมีการแจกฟรีนะครับ ก็คือน่าจะเป็นการแจกฟรีนักเตะตำนานที่นอกเหนือจากพวกนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวเกมนะครับมันจะสุ่ม run หรือว่า random ให้พวกเราได้สุ่มฟรีนักเตะตำนานตัวเก่าๆนั่นเองนะครับ และอันนี้ก็คือหน้าตาของนักเตะตำนานปีที่แล้วที่มีการแจกฟรีนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าจะเป็นการแจกฟรีเวอร์ชันเก่านี้นะครับวันนี้ก็ต้องรอดูเลยกันนะครับว่าการแจกฟรีของปีนี้นะครับหรือว่าการฉลองปีใหม่รอบนี้นะครับจะเป็นใครกันบ้างก็ต้องรอลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ทุกคนอยากได้ตำนานคนไหนกันบ้าง หรือว่าอยากให้แจกฟรีรูปแบบไหนกันบ้าง หรืออยากได้ตำนานคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ย้ำนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้แล้วนะครับ ต้องรอดูการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะครับ วันนี้ก็ถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะครับ ผมเองก็จะทำการอัปเดตให้ทุกคนทราบกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Brings it forward.